แลมตัน แลมตัน นายเป็น
อ่าโอเคแล้วเป็นเรื่องปกตินะการเป็นฆาตกรแล้ว
ต้องเห็นแล้วแหละอ่ะเพราะฉะนั้น LAMPTAN คนที่โดนโบยจะไม่ได้เป็นคนที่ น่าสงสัยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามคนจะมีแบลลี่แทนมีพี่ไวแล้วก็มีตัวของพี่
สาธุเก้าสิบเก้า ฮะว้าอ่ะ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  ตั้มเลยแล้วกัน
แลมตัน แลมตัน นายเป็น
อ่าโอเคแล้วเป็นเรื่องปกตินะการเป็นฆาตกรแล้ว
ต้องเห็นแล้วแหละ อันนี้ต้องเห็นแล้วแหละ
เอาไงดีอะ <laughs> ผมผมเอาไงดี ผมเห็นอะผมเห็นชัดเลยอะ
เห็นว่า
เป็นอะไรกับซันซันตาคลอสพ่อบ้านนะครับ
เห็นว่าไง
ข้าพ่อบ้านด้วย ไฟก็ไม่เปิด
เห็นว่าไงครับ
เออเออข้างหลังสามตัวสุดท้ายเหมือนผมอะ
เนาะ
ผมเหรอ
แลมตัน
ผมอยู่ weapon นะ
เมื่อกี้พี่แลมตันโดนพี่
เขายังไม่ได้บอกศพเลยพี่
อ่ะผม
ศพอยู่ไหนครับ
ใช่ศพอยู่ที่ไหนครับศพที่ไหนครับ
ว่าเมื่อกี้ ในบริเวณที่ ที่เกิดศพอ่ะซึ่งตรงนั้นอ่ะมีพี่ไข่หวานอยู่ตรง บริเวณแถวนั้นด้วยแต่พี่ไข่หวานอ่ะไม่ได้ฆ่าแน่นอนพี่ไข่หวานอยู่แถวแถวฝั่งซ้ายใกล้ๆกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะมันอยู่ล้อขอบฝั่งซ้ายเลยอ่ะไม่ไม่ได้ฆ่าแน่แล้วก็จะมีแบลลี่แทนเนี่ยแหละที่อยู่ใกล้ศพมากๆแบลลี่แทนอ่ะต้องเห็น
เมื่อกี้ผมเห็นศพยังตั้งอยู่เลยนะที่ผมเดินมาถึงนะ
ใช่ครับ
แล้วต้องถามถ้ามันต้องเอาข้อมูลจากพี่ไข่หวานว่าตอนพี่ไข่หวานเห็นศพตั้งอยู่อ่ะ มีแลมตันอยู่แถวนั้นด้วยหรือเปล่า
อ่าผมผมผมไม่เห็นแลมตันนะคือผมเดินขึ้นมาปุ๊บผมเห็นแทนคนเดียวอ่ะ
ผมพูดด้วยสัจจะ
แทนโกหกแล้ว
ผมพูดด้วยสัจจะความเป็นจริงครับผมอยู่ weapon ครับ
สัจจะเลยเหรอ
แทนเป็นคนฆ่าแล้วเพราะว่า
ออกมากับ
เพราะว่าตรงนั้น
โชว์ช่ำ
ตรงนั้นน่ะข้างบนผมเป็นคนยืนปิดอยู่แล้วส่วนข้างล่างอ่ะพี่ไข่หวานเป็นคนเดินขึ้นมาอย่างน้อยอ่ะต้องเจอ
ผมบอกแล้วว่า
เพราะถ้าไปทางขวา
อย่าลองดีกับโปรผม
แต่ว่าเนี่ย
สาธุเก้าสิบเก้า
นั่น wave นี้ wave นี้ wave นี้ให้เขาเล่นก่อนดิเพราะผมก็ไม่เป็นไงผมก็ไอ้นั่นได้
อ๋อแทนไอ้แทน
เฮ้ย
เมื่อกี้เหมือนพี่โจเขาจะเขาจะแบบเฮ้ย เขาต้องพูดอย่างนี้แน่ๆเลยเฮ้ยสงสาร LAMPTAN ว่ะ LAMPTAN ตายคนแรกหลายเกมแล้ว
LAMPTAN LAMPTAN
LAMPTAN LAMPTAN
เดี๋ยวผมจะพรูฟ LAMPTAN เอง แต่พักหนึ่ง เปรต เอาไงดีลุงไข่เราเอาไงดีเรา
อืม
เฮ้ยที่ไหนอ่ะ
อ่าศพอยู่ทางเดินคอมมู
ทางเดิน
พี่แทนสวนมาจากขวา
ถ้า ถ้าทางถ้าทางเดินคอมมูนะเมื่อกี้ผมเดินลงมาจากแอดมินเจอ G string ที่ storage ครับผม
อีกแล้วเหรอ
yes
เคยังอยู่คาเฟ่ปะ
อ่าเราไม่ได้อยู่คาเฟ่แล้วตอนนี้เราอยู่แอดเราอยู่แอดมิน แล้วก็มีพี่ขวดเดินเข้ามา
อ๋อโอเค
พี่ขวดมาจากไหนอะถ้างั้น
มาจาก
มาจากข้างล่างหรือข้างบน
ทางขวาครับ
มาจากข้างบนหรือข้างล่าง
เปล่าตาโจบอกว่าไง LAMPTAN เป็นอดีตแปรดเลย
เพิ่มให้ละกัน ตอนมีกระบาดอยู่มีน้องนนท์เดินมาแล้วก็ผมจะเดินไปติ๊ก ติ๊กหนึ่งช่อง
จริงเหรอ
ทางชิวอ่ะแล้วก็เจอเมลี่แทนเดินมาแต่ผมไม่ได้เดินไปทางคอมมูนะผมเดินสวนกลับตามเมลี่แทน
ไข่หวาน
อ่าผมก็เจอแบลลี่แทนเหมือนกันจากข้างบนตรง weapon แต่ว่า อ่าถ้าศพอยู่ commu จะจะเดินอ้อมเพื่อไปข้างบน คิดว่าเป็นไปได้
เขาเดินมาจากทางคอมมูครับแต่ว่าผมไม่ได้เดินไป ผมเดินถึงสุดแค่ชิวแล้วก็เดิน
ถ้างั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าฆ่าจากห้อง commu แล้วก็เดินอ้อมขึ้นมาข้างบน
ใช่ใช่ใช่อ้อมขวามาแต่ว่าผมไม่ได้เดิน
พี่แทนมา
ไปทางซ้าย
ไอแทนโดนสงสัยไอแทนโดนสงสัยแล้ว
ไม่ได้เดินไปเช็ค แทนว่าไง
ก็นั่นแหละครับเป็นไทม์ไลน์ที่ผมเดินมาเลยแต่ผมไม่ได้ฆ่าครับยืนยันคำเดิมเหมือนเดิม
ผมบอกแล้วว่า
จอนไหม
พูดด้วยสัจจะจริง
และนนท์คิดว่านนท์คิดว่าแบลลี่แทนเป็นไหม
ผมคิดว่าพี่แทนเป็น
พี่กวด
ไม่ไม่ไม่แต่แต่อย่าโหวตทิ้งอย่าโหวตทิ้งให้เขาเล่นก่อน
พี่กวด พี่กวดลองย้อนนึกดีๆคดีนี้มีปัญหาอยู่หนึ่งอย่าง ถ้าผมไม่ตายผมจะบอก
โอเค
พี่ตายแน่ๆเลยพี่
ถ้าบอดแล้วบอดให้บอดบอดจะตายอยากตายปะล่ะ
ขอบคุณน้องทรายครับขอบคุณที่แชร์ให้นะ
มันสนุกมากเลยถ้าถ้าเป็นอย่างที่คิดจริงนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สนุก
โอเคงั้นต้องปล่อยให้บอดตายแล้วล่ะ
แอนชงกาแฟอยู่ในคาเฟ่
เฮ้ย
กลับกลายเป็นไอแทนโดนสงสัยเฉย
โอเคทุกคนผมขอผมขอพูด
ไปเกิดสมหน้า
ผมขอพูดประโยคที่บอททิ้งเอาไว้แต่บอทไม่ได้พูดผมรู้ว่าบอทคิดอะไรแล้วผมจะพูดทุกอย่างให้เป๊ะหมดที่บอทคิดไว้เลย
ไหนบอกเก็บบอทไว้
ดูว่าจะถูก
ตอนแรกผมคิดว่าจะบอทไว้
หนึ่งใน wave แรกสุดอะที่ผมสงสัยว่าจะเป็นแบลลี่แทนเพราะว่าผมอะเดินดักข้างบนพี่ไข่หวานเดินดักข้างล่างซึ่งถ้าหากว่าแลมตันอยู่บริเวณแถวนั้นจริงยังไงต้องเห็นเพราะฉะนั้นอะอ่าพี่ไข่หวานเนี่ยน่าจะเป็น crewmate ส่วนพี่ขวดอ่ะเป็นคนให้ข้อมูลฝั่งขวาไป weapon ของแบลลี่แทนแปลว่าพี่ขวดอ่ะโยงข้อมูลมาให้แบลลี่แทนเป็น แล้วก็นนท์บอกว่าแบลลี่แทนก็น่าจะเป็นเพราะว่าอ่านนท์ให้ข้อมูลส่วนหนึ่งใน wave ที่แล้วอ่าเพราะฉะนั้นแลมตันคนที่โดนโบยจะไม่ได้เป็นคนที่น่าสงสัยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามคนจะมีแบลลี่แทนมีพี่ไวแล้วก็มีตัวของพี่บอดเองซึ่งพี่บอดอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าตัวเขาไม่ได้เป็นเพราะฉะนั้นฆาตกรจะเหลือแค่สองคนแต่เขาอะยังไม่พูดเขาจะเก็บไว้พูด wave ต่อไปถ้าเขายังไม่ตายซึ่งเขาตายและนี่คือข้อมูลทั้งหมด
ไปหมดแล้วเคเคเออเค เบาเคเบาเบาเบา
ผมหมดแล้วโอ้โห
ผมว่าอาจจะ
ถ้าโหวตถูกเรา
ผม
เอาคลิปนี้ไปลงแน่นอน
ผมเชื่อเคครับผมให้โอเคครับผม
ไม่อะผมว่าเบนเบนเบนข้อมูล
พี่ไหวบ้าพี่ไหวไม่ได้เป็น
อยู่แต่ห้องกล้องนะครับผมผมอยู่แต่ห้องกล้องครับผม
ก็ก็แบลลี่แทนเป็นคู่กับพี่ไวไง
ศพอยู่ไหนอะอยากฟัง
ไม่รู้เลยศพอยู่ไหนลืมถามเลย
ศพคาเฟ่ซ้าย
ไอ้ท้ายผมยังไม่ได้โดนใครเลยครับผมเห็นไหมผมอยู่แต่ห้องกล้องนะครับยืนยันอีกทีนะฮะ
โอเคเอ่อเป็นที่แทนใช่ไหมไปได้
ขอบคุณเคมากครับขอบคุณเคมากครับ
ผมก็ยังคิดว่าเป็นแลมตัน
ผมพูดด้วยความสัจจะจริงครับพี่ขวด ลุงไข่พี่ลุงไข่ไปเราเราเราไป double kill ที่หัวยานกันดีกว่าลุงไข่ลุงไข่มาลุงไข่มามานี่มานี่ ห้องแอดมินก็ได้ห้องแอดมินก็ได้ห้องแอดมินก็ได้ห้องแอดมิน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  อ๋อลุงไข่เน้นเน้นพื้นที่กว้างๆอะ เอาลุงโอ้
ว่าไงว่าไง
เอ้า
ขอบขอบพระคุณ Double K
อย่างชอบเลย
ผมขอ
ไข่หวาน เว็บแรกนี่ให้ข้อมูล LAMPTAN มั่วใช่ไหม
อ่า
ไม่
นะ
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือเห็นด้วยเห็นว่ามันปาดแล้วบริแทนมันไปยืนจ้องจ้องตบ
งั้น
พี่โจกำหมัดเลยอะ
กำบัดแล้วแล้วไอ้แม่ฆ่าด้วยความแค้นอ่ะแล้วโป๊ะโป๊ะไม่ไม่โดนจับได้ปวดหัว
ผมมาดูโป
จัดเลยเมื่อกี้
เอาเลยโปะหม้อใหญ่พี่